สวัสดีครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกร หรือเดือนมกราหรือลัคนามังกรนะครับ ก็สามารถรับชมรับฟังได้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยจะมาอธิษฐานเปิดไพ่พยากรณ์ดวงชะตาของท่าน มีอะไรเกิดขึ้นบ้างตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนนี้นะครับ กับไพ่พยากรณ์หกใบนะครับ ชาวราศีมังกรนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใบนี้นะครับ มาลุ้นคำพยากรณ์กันดูว่าชาวราศีมังกรจะเกิดเดือนมกราคมนะครับ หรือลัคนามังกรหรือราศีมังกรก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับ เป็นการอธิษฐานไพ่พยากรณ์ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในดวงชะตาของท่านนะครับ อ่ะ มาลุ้นกันดูนะครับ ตำแหน่งข้างบนถือว่าเป็นเบื้องบนบอกมาว่าอะไรจะเกิดขึ้น ราชา King of Cup นะครับ ราชาถือถ้วยทองนะครับ ท่านหยิบจับอะไรในครึ่งเดือนแรกนี้ เป็นเงินเป็นทอง ราชาถือถ้วยทองนะครับ ไม่ใช่คนธรรมดา ไม่ใช่มหาดเล็กนะครับ แต่เป็นราชาถือถ้วยทอง หรือท่านอาจจะได้โชคหยิบจับอะไรอยู่แล้ว หยิบลอตเตอรี่ไว้แล้วก็ได้ มีโชคอยู่ในมือเหมือนดั่งพระราชานะครับ ทำอะไรชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ หยิบจับรางวัลอะไรก็ขอให้เป็นรางวัลที่ ปรารถนาให้ได้ดั่งใจนะครับ ชาวราศีมังกรนะครับ ราชาถือถ้วยทองนะครับ สิบดาบสุขภาพก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ โชคใหญ่กับเคราะห์ก็อาจจะมาใกล้เคียงกันนะครับ หรือการแก้เคล็ดถ้าจะได้โชคใหญ่ได้ถือถ้วยทองแล้วนะครับ เป็นพระราชาถือถ้วยทอง ก็แนะนำว่าไปทำบุญบริจาคโลงศพก็ได้ไปบริจาคเลือดก็ได้นะครับ หรือทำบุญอุทิศ แผ่เมตตาให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วของเราก็ได้นะครับ ใบนี้คือสิบดาบนะครับ หรืออาจจะมีบริวารคนรอบข้างสิ่งใกล้ตัวคนที่บ้านอาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วย หรืออาจจะต้องได้ช่วยค่ารักษาค่าอยู่ค่ายาอะไรก็ได้นะครับ เป็นความวุ่นวายสิ่งรอบข้างนะครับ การเงินถือเหรียญและก็มีตำแหน่งของดีวิลนะครับ พอมีถ้วยทองอยู่ในมือก็อาจจะมีคนมารักมาชอบนะครับ เข้ามาในมุมมืดมืดก็ได้ไม่แสดงตัวก็ได้ หรือเป็นคนที่มีพันธะมีเจ้าของก็ได้ดีวิลไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นไพ่แห่งความชั่วร้ายเสมอไปนะครับ อาจจะมีคนมีพันธะมีเจ้าของมารักชอบท่านที่เกิดราศีมังกรเดือนมกราคมหรือ อ่าลัคนามังกรก็ได้นะครับใบนี้ถ้าในมองมุมกลับก็ให้ระวังเกี่ยวกับ ความโมโหร้ายการขี้หึงการระแวงบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะครับ หรืออาจจะได้หนึ่งเหรียญทองเล็กๆนะครับกับบุคคลที่แอบรักแอบชอบท่านอยู่นะครับชาวราศีมังกรอาจจะมีคนอายุต่างวัยเข้ามารักมาชอบหรือได้โชคจากบุคคลที่ ไม่แสดงตัวแล้วให้โชคท่านก็ได้นะครับ การเงินถ้าดูว่ายังติดขัดก็ยังสามารถดึงซ้ายดึงขวาหมุนไปหมุนมาผมดูว่า <coughs> ท่านใดที่ค้าขายก็ค่อนข้างที่จะค่อนข้างดีนะครับหยิบจับเงิน ซื้อมาขายไปค่อนข้างที่จะคล่องตัวอยู่นะครับแต่ระวังสิ่งรอบข้างอาจจะญาติผู้ญาติผู้ใหญ่อาจจะมีเกณฑ์การเจ็บป่วยหรือเข้าโรงพยาบาลตรวจสุขภาพอยู่ก็ได้นะครับไปนี้นะ แล้วเรามาดูกันว่าเหตุการณ์หลักๆที่จะเกิดขึ้นสามเหตุการณ์ในครึ่งเดือนแรกนี้หนึ่งกันยา จนถึงสิบห้ากันยานี้สำหรับท่านที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกรหรือเดือนมกราคมก็ได้นะครับ ลัคนาอาราศีมังกรก็ประมาณวันที่สิบห้ามกราจนถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ จะเกิดเดือนมกราคมก็สามารถรับชมรับฟังได้นะครับเป็นการอธิษฐานไพ่พยากรณ์กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ ใบที่หนึ่งใบที่สองแล้วก็ใบที่สามเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับท่านนะครับ ใบที่หนึ่งได้แก่ความสุขความสำเร็จความสมหวังการเจอคู่รักคู่บุคคลนะครับการเฉลิมฉลองสิ่งที่รอคอยมานานแสนนาน จะได้รับการเฉลิมฉลอง อย่างเต็มที่อย่างแน่นอนในครึ่งเดือนแรกนี้นะครับสี่ไม้เท้าไม้ แม้กระทั่งเลขสี่ก็คือดาวเจรจา การทำสัญญาการตกลงบางสิ่งบางอย่างก็ได้ นี่คือการตกลงข้อตกลงข้อเงื่อนไขรอคอยทำสัญญาอะไรอยู่ไหมครับชาวราศีมังกร อาจจะได้รับความสำเร็จแน่นอนนะครับ เหรียญทองออกมาอีกแล้วนะครับเหรียญทองสองเหรียญการวางมัดจำก็ได้นะครับการได้เงินมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนหรือว่า ถ้า การเงินตัวเลขยังหมุนไม่คล่องท่านจะมีเงินเข้ามามากกว่าหนึ่งช่องทางนะครับ แปดเหรียญนะครับถ้าเป็นตัวเลขนำโชคตัวเลขนำโชคอยู่ที่ตัวตนท่านเองนะครับแม้กระทั่งสี่ไม้เท้าเฉลิมฉลองการทำสัญญาก็ได้บ้านเลขที่ให้โชคก็ได้ความสุขความสำเร็จยังไงก็จะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนนะครับนี่คือ เหตุการณ์สามเหตุการณ์นอกเหนือจากดวงทั่วๆไปที่ว่าจะเกิดขึ้นนะครับ นี่คือความสุขความสำเร็จการเฉลิมฉลองการทำสัญญาก็ได้นะครับแปดเหรียญอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะพอใจตัวเลขมากน้อยเท่าไหร่อยู่นะครับ ชาวราศีมังกรนะ การเงินไม่ต้องคิดมากเกินกว่าเหตุนะครับ จัดการหมุนเวียนได้มีรายรับเข้ามามากกว่าหนึ่งทางแน่นอนนะครับ มาดูกันว่าชาวราศีมังกรที่เกิดเดือนวันอะไรบ้างนะครับ จะได้รับพลังงานจากตรงนี้นะครับ ผมมีไพ่ทั้งหมดแปดใบนะครับ อธิษฐานให้ชาวราศีมังกรลัคนามังกรหรือท่านที่เกิดเดือนมกราคมว่าเหตุการณ์ที่ทำนายไป จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดวันอะไรมากกว่า กันนะครับ วันอื่นๆที่ไม่ได้ทำนายออกมา ก็อาจจะมีคำพยากรณ์ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนวันที่หยิบออกมาก็คือวัน ท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับคำพยากรณ์นี้การทำสัญญา การเงินอะไรต่างๆอาจจะเกิดขึ้นกับท่านมากพอสมควรประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยละกันนะครับ และท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับ เหตุการณ์นี้ก็อาจจะเกิดขึ้นกับท่านมากกว่าท่านที่เกิดวันอื่นนะครับ และท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับแปดห้าเจ็ดนะครับ นี่คือตัวเลขวันไม่ใช่ตัวเลขนำโชคอะไรนะครับ นี่คือท่านที่เกิดวันเสาร์วันพฤหัสแล้วก็วันพุธกลางคืนเหตุการณ์ต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นกับท่านมาก มากเป็นพิเศษนะครับ และผมมีไพ่อยู่สองกองนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ ระหว่างโกโก้หนึ่งกับโกโก้สองท่านใดที่เลือกไพ่ออกมาได้ไพ่สิบแดงนะครับ พลังงานจากไพ่พยากรณ์จะเกิดขึ้นกับท่านที่เกิดเดือนมกราคมราศีมังกรหรือลัคนามังกร ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นกับท่านมากพอสมควร มีแค่หนึ่งกับสองนะครับ โกโก้สามห้ามเลือกเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ อ่ะเลือกเลยนะครับหนึ่งหรือสอง ท่านใดที่เลือกกองที่หนึ่งคำพยากรณ์นี้จะเกิดกับขึ้นเกิดขึ้นกับท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโอกาสเกิดขึ้นอย่างมากมายเลยนะครับสิบแดงแน่นอนท่านที่เลือกกองที่สองนะครับ คำพยากรณ์อาจจะเกิดประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหนือสิ่งอื่นใดเป็นคำพยากรณ์นะครับ สิ่งใดดีๆที่พยากรณ์ไป ก็ขอให้เกิดขึ้นกับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ อันไหนที่ไม่ดีก็เป็นแค่คำพยากรณ์ก็ขอให้ไม่เกิดนะครับ ต้องขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยคลิปนี้ สวัสดีครับ